เปิดค่าจัดงานแต่ง นนนี่แอ็คมี่ แตะแปดหลักสมราคาไฮโซหมื่นล้าน ฮือฮาค่าจัดงานวิวาห์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ของนนนี่แอ็คมี่ดาราสาวช่องแปดและนักร้องดังวง ดับเบิลนีฟตัวเลขไม่ใช่เล่นๆแต่ละอย่างในงานงบประมาณไม่อั้น วันที่ สาม ธันวาคม หกหก เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์งานวิวาห์ตาค้างเลยก็ว่าได้สำหรับงานแต่งงานของดาราสาว นนนี่ณัชชาชูมัคเคอร์ กับแฟนหนุ่ม แอ็คมี่วรวัฒน์นาคแนวดี นักร้องนำวงดับเบิลนีฟควบตำแหน่ง ซี อี โอ นักลงทุนนักธุรกิจหมื่นล้านหลังคบหากันนาน สี่ ปี ตัดสินใจคุกเข่าขอแต่งงานอย่างชื่นมื่นกลางทะเลทรายดูไบ เพราะเป็นพิธีสำคัญของชีวิตคู่บ่าวสาวเลือกสถานที่จัดงานแต่งแบบคริสเตียนดั้งเดิมที่ แอล เอ Chapel Bangkok ทั้งงานตกแต่งด้วยดอกไม้ white hydrangea White rose White tulip White peony สีขาวละมุนส่งตรงจากเมืองนอกรวมน้ำหนักกว่า แปดพัน กิโลกรัมงบประมาณจัดงานราวๆ สิบห้า ล้านบาท ความพิเศษเพราะเป็นดอกไม้นอกฤดูกาลและต้องนำเข้ามาจากโรงเพาะต่างประเทศเท่านั้น แต่ก็เสกขึ้นมาได้ในงานนี้เพื่อบรรยากาศราวกับสวงสวรรค์ในเทพนิยาย ต่อที่งานฉลองมงคลสมรสเลือกจัดที่ตึกเซนต์ฮอลล์ขึ้นชื่อเรื่องความหรูหราใบหน้าอันสวยสดของนนนี่ได้ช่างแต่งหน้ามือทอง อย่างป้อมวินิตบุญชัยศรีเนรมิตความงามสะพรั่ง พร้อมถือช่อดอกไม้ Lily of the Valley ที่เจ้าสาวราชวงศ์ยุโรปใช้ถือในงานแต่ง อาทิเจ้าหญิงเกรซ แห่งโมนาโก คามิลลา ดัชเชส แห่งคอร์นวอลล์และเจ้าหญิงเคทมิดเดิลตันแห่งเวลส์ รวมถึงคนดังทั่วโลกเลือกใช้ ท่ามกลางเพื่อนผู้ใหญ่ร่วมวงการบันเทิง เดินทางมาแสดงความยินดีคับคั่ง ตั้งแต่อ๋อมสกาวใจ จักกจันทร์อคัมศิริ กิฟซี่วนิดา เบ้นปุญญาพร โบลิ่งปริศนา เชนณัฐวัฒน์ แพรพิไลรำพา ภูมิภูริพันธ์ มาร์คอภิวิทย์ โอมธิติวัฒน์ เป๊กรัฐภูมิ แนทณัชชา พะแพงรูบิกเค แป๊บสวีทมันเล็ต ปาล์มอินสติ้ง โปรแจส อติวิทย์เจนวัฒนานนท์ ส่วนงาน after party ได้รับเกียรติจากศิลปินชื่อดัง บุรินทร์บุญวิสุทธิ์ มาขับร้องเพลงอันไพเราะให้กับทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว เจ้าบ่าวแอ็คมี่วรวัฒน์เผยว่า ความพิเศษของวันนี้คือผมได้คัดเลือกเพลงที่นำมาใช้ในงานแต่งงานทั้งหมดรวมถึงนำเพลงพิเศษชื่อ ผ้าห่ม ที่ผมตั้งใจแต่งให้น้องเป็นเพลงพิเศษที่อยู่ในอัลบั้มของวงดับเบิลนีฟมาเรียบเรียงใหม่ ซึ่งทีมหลักของงานเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันจัดเตรียมทุกอย่าง อยากให้สวยงามและดีที่สุด เพราะนี่คือวันที่สำคัญที่สุดของเราสองคน และอยากให้ออกมาเป็นพิธีการในแบบคริสเตียนที่สมบูรณ์แบบ เพราะเราก็เป็นคริสเตียนด้วยกันทั้งคู่ เราปรารถนาที่จะได้เข้าพิธีแต่งงานต่อพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยมีพระองค์ทรงเป็นประธานของงานแต่งในครั้งนี้ให้ถูกต้องและชอบธรรมตามคำสอนของคริสเตียน เพื่อถวายเกียรติอันยิ่งใหญ่ให้แก่พระเจ้าเพื่อเป็นพระพรแก่ผู้คนอีกมากที่ได้เห็นงานแต่งงานของเรา และในส่วนของการฮันนีมูนเรามี plan จะไปฮันนีมูนกันที่ประเทศกรีซและเนเธอร์แลนด์ในช่วงต้นปีหน้าครับ ด้านเจ้าสาวนนนี่ณัชชาเผยกับนักข่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆ ที่เราทั้งคู่ได้เดินทางร่วมกันมาจนถึงวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตวันนี้ ถือว่าพี่แอ๊กเป็นของขวัญที่พระเจ้าส่งมาให้วันนี้พระองค์ก็ได้ตอบคำอธิษฐานแล้ว และเชื่อว่าที่เราทั้งคู่ได้มาเจอกันนั้นก็เป็นแผนงานและการจัดเตรียมของพระองค์ ขอบคุณที่แอ๊กที่เนรมิตงานแต่งที่สุดแสนสวยงามและอลังการครั้งนี้ให้กับนนนี่ เป็นการเติมเต็มความฝันครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตให้สมบูรณ์อย่างแท้จริงค่ะ